ต่อไปเป็นรายการแข่งขันที่117วิ่ง 100 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชายรอบชิงชนะเลิศณัฐนนท์ป่าซางอาชิรวัฒน์เมืองสองภูริทัศน์แม่พาธินพัฒน์ทุ่งหัวช้างอนุพงศ์บ้านทิวีรชนลีหนึ่งอภิวัฒน์เมืองหนึ่งนักกีฬาพร้อมเข้า ที่ ต่อไปเป็นรายการแข่งขันที่117วิ่ง 100 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชายรอบชิงชนะเลิศนักกีฬาที่เข้าแข่งขันประกอบไปด้วยช่องวิ่งที่1ณัฐนนท์ป่าซางช่องวิ่งที่2อาชิรวัฒน์เมืองสองช่องวิ่งที่3ภูริทัศน์แม่พา ช่องวิ่งที่4ธินพัฒน์ทุ่งหัวช้างช่องวิ่งที่5อนุพงศ์บ้านทิช่องวิ่งที่6วีรชนลีหนึ่งและช่องวิ่งที่7อภิวัฒน์เมืองหนึ่ง นักกีฬาพร้อม เข้า ที่ ระวัง รับเหรียญรางวัลเหลืออีกหนึ่งรายการครับ ระวัง